สวัสดีชาวไกลหน้าฟรีไฟทุกคนด้วยครับวันนี้ช่องเกมนรกแตกซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนทักษะหงอคงแล้วก็การต่อสู้หงอคงตามสัญญาเนาะ ซึ่งเราจะพาไอ้หงอเนี่ยไปลงโซนฟรีเนาะ เพราะว่าโซนฟรีมันจะแบบสอนง่ายกว่าไงเพราะว่าถ้าเราไปเล่นโหมดอื่นเนี่ย มันก็จะสอนยากเนาะ ก็ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ดินแดงข้างเขียวหลุมกลางซ้ายได้ไหม
แล้วนี้เราก็อยู่ในรายการสาระฟรีไฟเนาะ ผมลงคลิป part แรกไปแล้วนะ เป็นคลิปลอร่าเนาะ ถ้าใครยังไม่ดู ก็ย้อนกลับไปดูด้วยนะ
45 ไม่มีปัญหาครับ
ใช่ เอาเข้ามาทำไมลูก
ถ้ามีเสียงใดรบกวนก็ขออภัยด้วยนะท่านผู้ชม
ออกไปหาที่นอน
นี่นะท่านผู้ชมเข้ามาแล้ว ซึ่งผมจะมาสอนวิธีสู้หงอคงเดียวกันด้วยกันก่อนนะท่านผู้ชมแบบสู้กับหงอคงที่มีความสามารถแบบเราแหละ อย่างแรกนะท่านผู้ชม ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมในโหมด44แล้วเลือกปืนอันนี้นะ G18 ถ้าสมมติว่าหมอนี่เนี่ยมันแปลงร่างก่อนใช่ไหม เราก็รอให้มันกลับคืนร่างก่อนนะท่านผู้ชม แล้วกดยาตามอันนี้สมมติว่าแปลงร่างแล้วกลับคืนร่างแล้วกดตามอันนี้ แล้วเราก็ขยับไปมาแล้วท่านผู้ชม แล้วสมมติมันเคลื่อนไหวนะ แล้วเราก็ยิงสวนแบบนี้ แล้วเราก็เล็งหัว แต่ตามจริงท่านผู้ชมจะไม่เข้าใจเนี่ยแหละ ถ้ายังไม่เข้าใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นในโซนนะ แล้ว เราจะไปสอนวิธีสู้ศัตรูแบบที่ไม่มีความสามารถเหมือนเราก่อนเนาะ เราต้องเอาปืนชาร์จด้วยนะท่านผู้ชม แล้วก็ปืนฟาร์มาสเอ็กซ์ สำหรับใครที่เข้ามาในโซนฟรีนะ เข้าไปกันเลย เพราะว่าปืนฟาร์มาสมีอยู่ในโหมด44แล้วไง เนี่ยท่านผู้ชมสมมติว่าเจอศัตรูใช่ไหม เราก็โดดแบบยิงแบบนี้ เอ้ย อ้าวแตก ระหว่างถ่ายทำก็จะยากหน่อย เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันชอบยิงอย่างเดียวเลย สมมุติว่าเราเจอศัตรูใช่ไหม เราก็เตรียมปืนที่เราเตรียมมาเห็นไหม เราก็ยิงแบบนี้ เราก็ใช้ความสามารถมาท่านผู้ชม นี่พลังหงอคงเดียวกัน นี่ท่านผู้ชมแปลงร่าง ฮึบ นี่ท่านผู้ชมเราก็จะสู้ได้ ฮึบ เอา ถ้ามันมีคนมันแย่งเราเนี่ย เราก็พยายามหาตัวมันให้เจอก่อนนะ ก่อนที่เราจะโดนสังหารเอง นี่นะท่านผู้ชม โอ๊ย ก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ ใครที่แบบ สำหรับใครที่สงสัยอยู่ว่า เอ้ยเว้ย ถ้าเราแบบไอเวลาหมดเนี่ย เราจะทำยังไง คำตอบนี้ง่ายมากเลย เรารีบหาศัตรูสังหาร โดยที่พวกมันเผลอหรือมันก็ตัวที่กล้า นะท่านผู้ชม นี่ อย่างเช่นเราฆ่านี่เสร็จเห็นไหมท่านผู้ชม skill มันจะ reset ฮึบ ฮึบ นี่สิครับรออะไรเอ่ย ก็น่าจะเข้าใจแล้วเนาะ เพราะว่าง่ายมากเลยนะ ถ้า skill เราไม่ cooldown เนี่ยเราก็หาคนอื่นยิงได้นะ โอ๊ย เราต้องรีบหาคนอื่นยิงก่อนที่เราจะโดนเขาหลอยแกน แบบนี้นะท่านผู้ชม ยิงเป้าหมายที่เราต้องการนะ ก็ การที่สอน ต่อสู้กับพวกที่ไม่มี skill เหมือนเรา แล้วก็มี skill เหมือนเราก็จบไปแล้วเนาะ เราก็จะมาบอกวิธีการต่อต้าน skill นะ ขั้นที่หนึ่งนั่นก็คือหาปืนยิงหญ้ามันให้แบบกลับคืนร่างนะท่านผู้ชม ถ้าเราเอื้อกเมื่อไหร่มันก็จะกลับคืนร่างเนาะ นี่นะท่านผู้ชมเนี่ย สมมุติว่าเราไม่มีความสามารถหงอคงใช่ไหม เราก็จะมีวิธีแก้นะท่านผู้ชม เตรียมปืนชาร์จไว้นะ แล้วสมมุติว่าหมอนี่มันไกล ไม่ใช่ดิ แล้วหมอนี่ไกลได้ใช่ไหม แล้วก็ยิงแบบใช้ปืนชาร์จยิงไปเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไปสอนทีเดียวเลย นี่สมมุติว่า ไอ้นี่เป็นหงอคงแต่เราไม่มีความสามารถใช่ไหมล่ะ เนี่ยแบบมันแปลงร่างยากใช่ไหม แล้วมันอยู่ แล้วมันก็เดินไปมาแบบนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชม พอมันกลับคืนร่างเนี่ยเราก็รีบยิงแบบนี้นะ หรือเราก็จะเล็งหัวก็ได้นะท่านผู้ชม มันก็อยู่ที่ความถนัดของคนเราเนาะ ผมถนัดการเล็งตัวมากกว่านะ เพราะเล็งตัวเล็งหัวก็เล็งไป แต่มันก็อยู่การยิงของเราด้วยนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชม แต่ถ้าใครไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วถ้าเสียงเบาไปก็ขออภัยด้วยช่วงนี้เจ็บคอ <coughs> ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมสำหรับการ สอนหงอคง ก็ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ